สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว ชาแนล นะคะ วันนี้ก็ได้มาร่วมบุญกฐินนะคะ กองกฐินนะคะ บ้านลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศงานยามเย็นนะคะกำลังสวยงามเลยนะคะ ก็จะมีที่เต้นรำวงเย็นนี้นะคะ จัดได้สวยงามนะคะ ก็อยู่ติดริมแม่น้ำนะคะ ก็จะมีดนตรีนะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศจัดโต๊ะริมแม่น้ำนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นบรรยากาศนะคะ นะคะบรรยากาศเตรียมความพร้อมยามเย็นนะคะ ริมแม่น้ำนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะซุ้มใต้น้ำนะคะ
เดี๋ยวคุย
สวยงามเลยนะคะ
เงินมีได้เด้อฮะนะพระราช
น้องปูต้องขอโทษ FC นะคะ ที่ต้องทำคลิปสั้นนะคะ เนื่องจากว่าถ่ายคลิปให้แม่ฮันนี่ด้วยนะคะ ก็ช่องของน้องปูเองก็จะเป็นคลิปสั้น 1 นาที 2 นาที 3 นาทีนะคะ ก็แล้วแต่ช่วงบางโอกาสนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามและรับชมคลิปของน้องปุ๊นะคะ ก็จะให้ดูบรรยากาศอะไรในเป็นบางช่วงต่างๆนะคะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศเตรียมงานยามเย็นนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ